ขั้นตอนเข้าประเทศไทยในช่วงโควิด อันนี้คือครอบคลุมทั้งคนไทยและต่างประเทศเลยนะครับ ถึงแม้บทความนี้จะบอกว่าเฉพาะคนไทยตามตัวสีแดงนี้ แต่ออฟจะพูดถึงคนต่างประเทศนิดนึง มีอยู่สองแบบนะ เอาเป็นว่าณวันที่พูด สิบสาม พฤศจิกายนเนี่ยมีอยู่สองแบบนะ แบบแรกก็คือกักตัวฟรี แต่ว่าวันกลับเนี่ยจำกัด ก็คือมีอาทิตย์ละหนึ่งวันหรืออะไรเงี้ยต้องไปจองสายการบินตามที่เขาบอกให้ได้ ส่วนอีกอันนึงคือจ่ายค่ากักตัวเอง ก็คือกลับได้ตามวันเวลาที่เราต้องการเลย แต่ว่าต้องจ่ายค่ากักตัวใน alternative state quarantine คือโรงแรมกักตัว ก็ไปจองโรงแรมเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนแบบเก่าก็คือเที่ยวบินพิเศษของสถานทูตเนี่ยอย่าไปหวังเลย เพราะว่านานๆมีที แล้วเขาก็ทำแค่ตามความจำเป็น ฉะนั้นตอนนี้คือเขาจะใช้แค่สองวิธีเท่านั้น ก็คือกักตัวฟรีได้ แต่ว่าไปจองเที่ยวบินตามที่เขาบอก ซึ่งจะมีจำนวนจำกัด ก็ถ้าใครมีตั๋วอยู่แล้วก็ต้องไปเปลี่ยนตั๋ว หรือไม่ก็ใครยังไม่มีก็ไปซื้อตั๋วให้ได้ตามวันที่เขากำหนด ก็คือได้แค่บางวันเท่านั้น ส่วนกลับตามวันเวลาก็จะต้องจ่ายค่ากักตัวเอง คือกลับได้ตามอิสระเลยจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ตรงนี้คือเป็นเว็บไซต์ของสถานทูตไทยในปารีสฝรั่งเศสนะครับ คือเขาลงไว้ละเอียดมากๆ ขอเอามาสรุปนิดนึง เดี๋ยวเราลงลิงก์หน้านี้เอาไว้ใต้วิดีโอนะครับ เพื่อนๆมาคลิกดูเองได้เลย ดูแล้วเนี่ยใช้ได้กับทุกประเทศเลยนะ เอาคิดว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากอ่ะ อันนี้เริ่มต้นเลยนะครับ หากฉันต้องการเดินทางไปประเทศไทย ฉันต้องทำอย่างไร ก็คือจะต้องยอมรับเงื่อนไขต่อไปนี้โดยไม่มีข้อยกเว้น อย่างแรกก็คือเดินทางด้วยเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ ก็เที่ยวบินตามปกตินั่นแหละ แต่ว่าเฉพาะบางสายการบินที่เขากำหนดรายชื่อเอาไว้ด้านล่างนี้นะ เที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาตเข้าประเทศไทยตามรายชื่อเที่ยวบินในข้อที่สอง คือได้เฉพาะบางสายการบินที่เขาบอกไง เนื่องจากเที่ยวบินปกติยังคงถูกห้ามเข้าประเทศไทย ฉะนั้นได้เฉพาะบางสายการบิน คือทุกวิธีก็จะต้องบินด้วยสายการบินพวกนี้ แล้วก็เมื่อถึงไทยแล้วท่านจะต้องกักตัว สิบสี่ วัน ขึ้นอยู่กับว่าจะกักฟรีหรือว่าแบบจ่ายเงินเอง อย่างที่บอกว่าถ้ากักฟรีก็คือไปจองเที่ยวบินให้ได้ตามที่เขาบอก ซึ่งมีจำกัด ถ้ายอมจ่ายค่ากักตัวเองก็คือกลับได้ตามวันเวลาในตั๋วที่เราจองมาแล้ว ทั้งนี้ยังไม่อนุญาตให้กักตัวที่บ้านทุกกรณี ต้องไปกักที่โรงแรมเท่านั้น ขึ้นอยู่ว่าอยากกักฟรีหรือว่ายอมเสียค่ากักตัวเอง แล้วก็ก่อนกลับก็จะต้องทำใบตรวจ Fit to Fly เพื่อเช็คความพร้อมว่าสามารถขึ้นเครื่องบินได้หรือไม่ Fit to Fly ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทาง แล้วก็ทุกคนจะต้องทำหนังสือรับรองการเข้าประเทศไทย ก็คือตอนนี้การขอ Certificate of Entry หรือ ซี โอ อี เนี่ยจะขอผ่านเว็บไซต์กลางของกระทรวงต่างประเทศนะ ฉะนั้นทุกประเทศเลยเนี่ยต้องไปลงทะเบียนในเว็บไซต์ที่เขาว่านี้ การขอ ซี โอ อี ใช้เวลาอย่างน้อย หก วันทำการ ก็แสดงว่าไม่นับเสาร์อาทิตย์ ฉะนั้นก็เผื่อเวลาไว้สัก เจ็ดถึงสิบ วัน ก็วิธีการขอ ซี โอ อี ก็จะอยู่ในข้อห้า อันนี้ก็คือรายชื่อเที่ยวบินกึ่งพาณิชย์ที่ได้รับอนุญาตเข้าประเทศไทย ย้ำนะครับ ไม่ว่าจะกักฟรีหรือว่าจะจ่ายค่ากักตัวเองก็ต้องกลับด้วยสายการบินพวกนี้ แต่ว่าการกักฟรีเนี่ยได้เฉพาะบางสายการบินนะ ไม่ใช่ได้ทุกสายการบิน คืออย่างที่บอกว่าต้องดูว่าสถานทูตเขาให้ไปจองกับสายการบินไหน แล้วเราก็ต้องไปจองตามวันที่เขากำหนดให้ได้ ถ้าเรามีตั๋วของสายการบินนั้นอยู่แล้ว แต่วันกลับไม่ตรงกับที่เขาบอกก็ไปเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดเรายังไม่มีตั๋วของสายการบินนั้น แล้วเราอยากกักฟรีเราก็ต้องไปซื้อใหม่ แต่ถ้าเรายังไม่มีตั๋วเลย อยู่ต่างประเทศมานานแล้ว จะกลับบ้านก็ไปซื้อตั๋วตามสายการบินที่เขาบอก แล้วก็ตามวันที่เขาบอกด้วยถึงจะได้กักฟรี ครับ สายการบินที่ว่านี้ก็มี Austrian Airlines Cathay Pacific Emirates Airlines Etihad Airlines Eva Air เค แอล เอ็ม Lufthansa Qatar Singapore Swiss Airlines แล้วก็การบินไทย คือตอนนี้ได้เฉพาะบางสายการบินนะที่กักฟรีนะ อันนี้คือจ่ายค่ากักตัวเองก็คือบินได้เฉพาะสายการบินตามชื่อนี้ ไอเดี๋ยวไอ้กักฟรีเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงอีกทีนึง การกักตัวแบบ เอส คิว และ เอ เอส คิว เป็นอย่างไร เอส คิว ก็คือ State Quarantine คือรัฐบาลจ่ายให้ แต่ท่านจะไม่ทราบล่วงหน้าว่าสถานที่กักตัวคือที่ใด เลือกไม่ได้ State Quarantine กักตัวฟรีเลือกไม่ได้ จะส่งไปไหนเราก็ต้องไป แต่การกักตัวแบบ เอ เอส คิว คือ Alternative State Quarantine ท่านเป็นผู้จองโรงแรมและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง เอ่อ ตามเว็บไซต์นี้ของสบค เอช เอส เอส โควิด ดอท คอม คือไปเลือกโรงแรมเองตามในนี้เลย ซึ่งแต่ละโรงแรมจะมีค่าที่พักต่างกันเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่น บาทต่อ สิบสี่ วัน สามหมื่น นี่คือราคา สิบสี่ วันนะ แล้วก็ท่านจะต้องเลือกโรงแรมที่อยู่ในจังหวัดเดียวกันกับสนามบินปลายทางของท่านเท่านั้น โดยถ้าเราลงที่สุวรรณภูมิ ถ้าเราจ่ายค่ากักตัวเองใน เอ เอส คิว เนี่ยจะพักได้เฉพาะในเขตกรุงเทพ สมุทรปราการหรือชลบุรี อ่า ชลบุรีก็ได้แล้วนะ ตรงนี้คือเว็บไซต์ที่ว่านี้นะครับ ถ้าเราจะเอาในกรุงเทพนะก็นี่เลย โรงแรมที่ผ่านการตรวจประเมิน Alternative State Quarantine เอ เอส คิว นะ เอ เอส คิว คือกรุงเทพนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกต่างจังหวัดก็นี่เลย โรงแรมที่ผ่านการตรวจประเมิน Alternative Local Quarantine คือต้องคลิกที่รูปเนี้ย แล้วจะมีชื่อขึ้นมานี่เห็นป่ะ จังหวัดอะไรอ่ะ เอาชลบุรีอ่ะเนี่ย พอจิ้มไปอีกปุ๊บก็คือจะเป็นโบชัวให้ดาวน์โหลด ซึ่งตอนนี้ชลบุรีก็ยังมีอยู่แค่สามโรงแรม แล้วการติดต่อก็คือในนั้นเขาก็จะมีอีเมลหรือเบอร์โทรหรือไลน์ของโรงแรมใช่ไหม เราก็ถามเขาไป คือเราก็ส่งตั๋วเครื่องบิน แล้วก็พาสปอร์ต แล้วก็บอกเขาว่าเอาห้องอะไร แล้วเขาก็จะทำใบโอนเงินมา อ่า ข้อสี่ครับ การกักตัวแบบ State Quarantine และ Alternative State Quarantine มีผลต่อการเลือกที่บินอย่างไร ถ้าเรากักตัวแบบจ่ายเงินเอง คือ เอ เอส คิว เนี่ย สามารถเดินทางด้วยเที่ยวบินอะไรก็ได้ ไปซื้อตั๋วเอาเอง แล้วก็จองโรงแรมด้วย แล้วก็มาลงทะเบียนกับสถานทูต แต่ถ้าเกิดตัดสินใจกักตัวแบบ เอส คิว คือกักตัวฟรี ท่านจะต้องเดินทางด้วยเที่ยวบินพาณิชย์ที่มีโควต้าสำหรับผู้กักตัวแบบ เอส คิว ซึ่งได้เฉพาะบางเที่ยวบินเท่านั้น เดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งนะ โดยสถานทูตเขาจะประกาศ ซึ่งอยู่ในข้อเก้า แต่ว่าออฟรัดมาให้เลย สำหรับวันที่พูดนี้นะครับ เราต้องดูว่าหลังจากนี้เขาจะมีที่ไหนอีกนะ วันที่พูดเนี่ยจะมีลุฟฮันซ่า หมายถึงว่าไอ้ที่กักตัวฟรีเนี่ยนะ แต่ได้เฉพาะบางวันนะ แล้วก็การบินไทย ก็คือถ้าเกิดว่าใครมีตั๋วของสายการบินในเครือลุฟฮันซ่า อาจจะเป็นลุฟฮันซ่าเองหรือสวิสแอร์ไลน์หรือออสเตรียนแอร์ไลน์คือสามเจ้านี้เป็นเครือเดียวกัน ลองติดต่อเขาดูว่าขอเปลี่ยนวันกลับเนี่ยสมมุติเรามีสวิสแอร์ไลน์คือต้องกลับด้วยลุฟฮันซ่าแต่เรามีสวิสแอร์ไลน์ซึ่งเครือเดียวกันแล้วก็ขอเขาเปลี่ยนมาเป็นลุฟฮันซ่าตอนวันที่เท่านี้เท่านี้ก็เปลี่ยนได้แต่ว่าจะมีค่าเปลี่ยนหรือเปล่าก็ลองถามเขาดู ซึ่งลุฟฮันซ่าสรุปเลยก็คือกลับได้เฉพาะทุกวันพุธ ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมหลังจากนั้นต้องรอเขาประกาศอีกทีหนึ่งทุกวันพุธอาทิตย์ละหกสิบคนเท่านั้นก็หมายความว่าเราจองได้ตามวันที่เขาบอกเนี่ยคือทุกวันพุธ แล้วเราให้เขาออกใบรับรองมาใบรับรองการกักตัวฟรีนะเจ้าหน้าที่เป็นคนไทยแหละเปลี่ยนเที่ยวบินแล้วให้เขาออกใบมาแล้วเราก็ไปลงทะเบียนกับสถานทูตก็จะได้กักตัวฟรี ส่วนการบินไทยก็เช่นเดียวกันทุกวันศุกร์นี่ไงมีเที่ยวบินบริการทุกวันศุกร์ก็เหมือนเดิมก็คือใครที่มีตั๋วเก่าที่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกของการบินไทยก็ใช้ได้หรือใครที่ยังไม่มีเลยก็ไปซื้อได้แต่ราคาแอบโหดนิดนึงมีอาทิตย์ละสองร้อยคนโควต้านะสองร้อยคนแล้วก็ให้เขาออกใบกักตัวฟรีใน state quarantine มาแล้วก็เอาไปแจ้งกับสถานทูต ครับก็คือสรุปอีกทีนึงว่าถ้ากักตัวเองใน เอ เอส คิว ไปจองโรงแรมเอาเองแล้วก็ส่งตั๋วเครื่องบินกับใบจองไปลงทะเบียนในระบบก็กลับได้ตามวันเวลาแต่จ่ายเงินเองนะส่วนกักตัวฟรีก็ไปเปลี่ยนตั๋วหรือไปซื้อตั๋วใหม่ให้ตรงกับที่เขาบอกแล้วก็ไปลงทะเบียนกับสถานทูตอ๋อแต่ต้องมีใบรับรองจากสายการบินว่าให้กักตัวฟรีด้วยนะ แล้วก็จะได้กักตัวฟรีแต่ต้องแจ้งสถานทูตก่อน การแจ้งสถานทูตก็คือการขอหนังสือรับรองการเข้าประเทศไทยคือ ซี โอ อี นะครับที่เว็บไซต์นี้นะ ซี โอ อี ไทยแลนด์ ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งหน้านี้เขามีลิงก์อยู่หรือเราจะลงไว้ใต้วิดีโอ อ่าซึ่งตรงนี้อ๊อฟขอพูดนิดนึงว่าตรงนี้เขาจะมีทางแยกอยู่คนไทยกับคนต่างประเทศใช่ไหมสำหรับคนต่างประเทศเนี่ยขั้นตอนจะเหมือนคนไทยที่จ่ายค่ากักตัวเองทุกประการ ไอ้โปรโมชั่นกักตัวฟรีกับลุฟฮันซ่าการบินไทยหรือสายการบินที่เขาจะประกาศในอนาคตเนี่ยได้เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะ ส่วนคนต่างประเทศก็ไปจองสายการบินเอาเองแล้วก็จองโรงแรมเอาเองแล้วก็มาลงทะเบียนในนี้เนี่ยสีเขียวเนี่ย for non-Thai nationals ส่วนคนไทยก็มีคำพูดภาษาไทยอยู่แล้วก็คือเข้าตรงนี้ ขั้นตอนแรกก็คือขอลงทะเบียนโดยการกรอกข้อมูลส่วนตัวแนบไฟล์หน้าหนังสือเดินทางของท่าน ก็คือถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปอัพข้อมูลใส่ในระบบไปกรอกในระบบของหน้าเว็บที่บอก เมื่อข้อมูลและเอกสารครบถ้วนแล้วท่านจะได้รับอนุมัติการลงทะเบียนภายในสามวันทำการ คือต้องลงทะเบียนก่อนนะเสร็จแล้วก็ค่อยไปจองตั๋วถ้าเกิดต้องจองโรงแรมก็คือจองโรงแรมด้วยถ้าเกิดคนจ่ายค่ากักตัวเอง เอ่อแล้วก็พอเรามีตั๋วมีใบจองโรงแรมแล้วก็มารอบสองคือต้องลงทะเบียนกันสองรอบ เอ่อพอลงทะเบียนรอบแรกเราจะได้รหัสหกตัวมาก็คือให้จดเอาไว้ แล้วจะต้องใช้รหัสนี้มาเพื่อทำต่อในรอบที่สอง รอบที่สองคือการขอรับ ซี โอ อี เมื่อท่านได้รับการอนุมัติลงทะเบียนแล้วคือจากข้อข้อแรกอ่ะ ที่ได้รหัสหกตัวท่านมีเวลาสิบห้าวันทำการสำหรับไปหาจองตั๋วเครื่องบินถ้าเราจ่ายค่ากักตัวเองก็สายการบินอะไรก็ได้ที่เขาบอกข้างบนวันไหนก็ได้แต่ว่าจะต้องทำใบจองโรงแรม เอ เอส คิว ด้วยสำหรับคนจ่ายค่ากักตัวเอง แต่ถ้าเกิดเรากักตัวฟรีก็อย่างที่บอกว่าสองสายการบินนั้นลุฟฮันซ่าการบินไทยหรืออื่นๆที่เขาประกาศในอนาคตแล้วก็จองให้ตรงตามวันที่เขาบอกแล้วก็ขอใบรับรองกักตัวฟรีมาเสร็จแล้วก็มาลงทะเบียนซ้ำอีกรอบในรอบที่สองเพื่อขอรับ ซี โอ อี ในกรณีที่เอกสารครบถ้วนแล้วท่านจะได้รับ ซี โอ อี ภายในสามวันทำการซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลด ซี โอ อี ได้จากทางเว็บไซต์ก็คือโหลดมาจากทางเว็บไซต์ไม่ต้องเดินทางไปสถานทูตทุกขั้นตอนน่ะไม่ต้องเดินทางไปสถานทูตใดๆทั้งสิ้นทำผ่านทางหน้าเว็บของกระทรวงต่างประเทศที่บอกเมื่อกี้ได้เลย หากท่านดำเนินขั้นตอนนี้ไม่ทันภายในสิบห้าวันระบบจะลบข้อมูลของท่าน อ่าสิบห้าวันคงจะเหลือแหล่นะและท่านก็ต้องทำใหม่ ข้อหกเมื่อฉันได้รับ ซี โอ อี แล้วจะทำยังไงต่อถึงจะขึ้นเครื่องบินได้พอได้รับ ซี โอ อี แล้วจะต้องปริ้นเป็นกระดาษนะโชว์จากหน้าจอไม่ได้นะทุกอย่างต้องเป็นกระดาษหมดเลย ก็คือในวันขึ้นเครื่องบินเราจะต้องมี ซี โอ อี ที่ทำมาตลอดเนี่ยเพื่อไอ้ ซี โอ อี นี่อย่างเดียวเลยแล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบินเจ็ดสิบสองชั่วโมงจะต้องทำใบตรวจ Fit to Fly และอีกอันนึงคือใบตรวจโควิดสำหรับบางสายการบินอันนี้คือขึ้นอยู่กับสายการบินเราต้องถามเขาว่าวันที่เราขึ้นเครื่องบินน่ะต้องใช้ใบตรวจโควิดไหมบางสายการบินก็ต้องบางสายการบินก็ไม่ต้องเท่าที่รู้คือการบินไทยไม่ต้อง ส่วนลุฟฮันซ่านี้ก้ำกึ่ง ก็ต้องลองถามเขาดูแล้วก็คนที่จ่ายค่ากักตัวเองตามสายการบินอื่นๆก็ลองลองถามเขาดูว่าต้องใช้หรือไม่ต้องใช้ และสุดท้ายคือแบบฟอร์มข้อมูลสุขภาพตแปดดาวน์โหลดได้จากตรงนี้เลยที่หน้าเว็บสถานทูต ข้อเจ็ดหากฉันรู้จักคนต่างชาติที่ต้องการเดินทางไปประเทศไทยด้วยกันขึ้นเครื่องบินด้วยกันก็อย่างที่อ๊อฟบอกนะว่าการจองตั๋วสายการบินที่กักตัวฟรีเนี่ยได้เฉพาะคนไทยเท่านั้นแสดงว่าใครที่จะต้องเดินทางอยากเดินทางเป็นคู่เนี่ยก็ลำบากใจนิดนึงว่าอ่าคนที่จะไปด้วยกันกับเราคือคนต่างชาติเนี่ยเขาจะต้องไปจองตั๋วเครื่องบินเอาเองเขาไม่มีสิทธิ์กักตัวฟรีนะต้องจ่ายค่ากักตัวเองคือติดต่อโรงแรมกักตัวเองฉะนั้นจะทำยังไงคือแยกทางกันเดินทางไปคนละเที่ยวหรืออย่างไรก็ต้องคิดกันดูแล้วก็คนต่างชาติทุกประเภทตอนนี้จะต้องขอวีซ่าเพื่อเข้าประเทศไทย ฟรีวีซ่าสามสิบวันที่บางประเทศเคยได้นั้นตอนนี้ไม่ได้แล้วเฉพาะช่วงโควิดจะต้องขออย่างน้อยก็คือวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ วีซ่าซึ่งตอนนี้สามารถขอได้ทุกประเทศสามารถขอวีซ่าท่องเที่ยว ที อาร์ วีซ่าเข้าประเทศไทยได้แต่ว่าจะติดเรื่องของเกณฑ์เงินฝาก ห้าแสน บาทต่อเนื่องหกเดือนคือ ห้าแสน ตั้งแต่เดือนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกทุกเดือนต้องไม่ต่ำกว่า ห้าแสน กฎระเบียบนี้ณวันที่พูดก็คือยังคงบังคับใช้อยู่แต่อนาคตอาจจะลดลงต้องเช็คกับทางสถานทูตคือเขาต้องขอวีซ่าก่อนและหลังจากนั้นเขาก็มาขอ ซี โอ อี เหมือนเราที่เราพูดมาตลอดก็คือเขาก็ต้องขอโดยที่เขาจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็จ่ายค่ากักตัวเองก็คือไปทำใบจองโรงแรมเพื่อมาขอ ซี โอ อี ก็ต้องเช็คดูว่าคนที่จะไปกับเราเนี่ยเขาขอวีซ่าอะไรได้บ้างแต่หลักๆคือวีซ่าเกษียณ non โอ เอ non โอ เอ็กซ์ วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยได้น่าจะเกือบหมดทุกประเทศแล้วแหละ อ๋อเฉพาะ โอ เอ็กซ์ นะจะได้เฉพาะสิบสี่ประเทศนะแต่ โอ เอ เนี่ยที่อยู่ได้หนึ่งปีวีซ่าเกษียณเนี่ยได้ทุกประเทศ แล้วก็สุดท้ายข้อเก้านี้ก็คือที่ออฟพูดไปแล้วนะครับ ก็คือเที่ยวบินที่กักตัวฟรีซึ่งตอนนี้มีอยู่แค่สองสายการบินอ๋อแล้วก็ลุฟท์ฮันซ่าจะต้องไปขึ้นที่แฟรงก์เฟิร์ตเท่านั้นนะ ไม่ใช่ว่าขึ้นที่ไหนก็ได้นะก็จะต้องมาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ต้องชั่งใจดูแหละว่าอยากจะกักตัวฟรีแต่ต้องจองการเดินทางมาแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมันจะคุ้มกันไหม ก็โดยรวมก็คงจะคุ้มนะสรุปสุดท้ายนะครับก็คือมีแค่สองแบบก็คือแบบที่กักตัวฟรีแต่ว่าไปจองเที่ยวบินที่เขาบอกแล้วก็ได้เฉพาะแค่บางวันซึ่งส่วนใหญ่จะแค่อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ขอใบกักตัวฟรีจากสายการบินมาเพื่อไปอัปโหลดในระบบของกระทรวงต่างประเทศอีกรอบหนึ่งก็จะได้กักตัวฟรีแต่ถ้าเกิดจ่ายค่ากักตัวเองก็กลับได้ตามวันเวลาตามตั๋วที่เราจองมาแต่ต้องไปจองโรงแรม Alternative State Quarantine ในกรุงเทพสมุทรปราการแล้วก็ชลบุรี ซึ่งตอนนี้ยังได้แค่นี้อยู่แล้วก็มาอัปโหลดในระบบเหมือนกันเพื่อขอ ซี โอ อี นะครับแล้วก็ก่อนขึ้นเครื่องบินเจ็ดสิบสองชั่วโมงทำใบตรวจ Fit to Fly ส่วนตรวจโควิดต้องถามสายการบินว่าจะต้องทำไหมถ้าเกิดเขาบอกไม่ต้องทำก็คือไม่ต้องทำทั้งหมดนี้คือที่เรามาสรุปให้ฟังกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามนะครับก็ถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ